คราวนี้เรามาฝึกทำโจทย์นะครับ การหาพื้นที่เรขาคณิต อีกข้อหนึ่งนะครับ ในรูปแบบใกล้เคียงกัน โจทย์บอกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งมีด้านยาว ยาวกว่า 3 เท่าของด้านกว้างนะครับ ด้านยาวจะยาวกว่า 3 เท่าของด้านกว้างอยู่ 2 เซนติเมตร ถ้าความยาวรอบรูปเท่ากับ 100 เซนติเมตร จงหาว่าด้านยาวยาวกี่เซนติเมตรครับ โจทย์ถามหาด้านยาวยาวกี่เซนติเมตร อันดับแรกพี่ก็ขอวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาก่อน 1 รูป พี่ก็กำหนดด้าน กว้างใช่ไหมครับพี่กำหนดด้านกว้างมาเป็นกอไก่นะ โจทย์บอกว่าอะไรไงครับ โจทย์บอกว่า ด้านยาวยาวกว่า 3 เท่าของ ด้านกว้างอยู่2เซนติเมตร เพราะงั้นด้านยาว ก็เท่ากับยาวกว่า 3 เท่าของด้านกว้างนะครับ อยู่2เซนติเมตรก็บวก2เพราะงั้นด้านยาวตรงข้ามมันก็เท่ากับ3กบวก2เหมือนกัน กว้างตรงข้ามนี้ก็เป็นกว้าง โจทย์กำหนดว่านะครับ ความยาวรอบรูปเท่ากับ100เซนติเมตร ความยาวรอบรูปเท่ากับ100เซนติเมตร พี่ก็หาเนี่ยเอามาบวกกันใช่ไหมทั้ง4ด้านก็กลายกบวก3กบวก2บวกกนะครับ แล้วก็บวก3กบวก2ได้เท่ากับ100เราก็ทำการบวก ก็กบวก3กเป็น4กนะครับ นี่ก็เป็น5ก5บวกกับ3ก็ไปกลายเป็น8ก2บวก2ใช่ไหมตรงนี้นะ2บวกกับ2ก็กลายเป็น4บวก4เท่ากับ100ย้ายข้าง8กเท่ากับ ย้าย4ไปลบนะครับ100ลบ4เหลือ96เพราะฉะนั้นกเดียวก็คือ96ส่วน8จะได้กมาเท่ากับ12เราก็ได้ความกว้างมาแล้วนะครับ ได้เท่ากับ12เราอยากรู้ว่ายาวเท่าไหร่เราก็แทนค่าอย่างไรยาวเท่ากับ3เท่าของกแล้วบวก2ก็กลายเป็น3คูณ12แล้วก็บวก2นะครับ32เป็น36บวก2ได้เท่ากับ38เราก็ได้ด้านยาวเท่ากับ38นะด้านกว้างเท่ากับ12โจทย์ก็ถามว่านะครับด้านยาวยาวกี่เซนเราก็ตอบแล้วด้านยาวยาวเท่ากับ38เซนติเมตร สวัสดีครับเราก็มาดูตัวอย่างโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับรูปแบบคล้ายๆกันเขาบอกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งด้านยาว นะครับ ด้านยาวสั้นกว่า3เท่าของด้านกว้างอยู่2เซนติเมตรถ้าความยาวรอบรูปเท่ากับ100เซนติเมตรจงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับ พี่ก็วาดรูปสี่เหลี่ยมมาก่อน เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเพราะมันมีด้านกว้างด้านยาว เสร็จแล้วนะครับสิ่งที่โจทย์กำหนดเราก็ดูสิ่งที่โจทย์กำหนด โจทย์กำหนดว่านะพี่เขียนด้านกว้างก่อนนะโจทย์กำหนดว่าด้านยาวสั้นกว่า 3 เท่าของด้านกว้างอยู่2เซนติเมตรเพราะฉะนั้นด้านยาวก็เท่ากับ 3 เท่าของด้านกว้างก็คือ3กนะครับ แล้วก็ ยาวน้อยกว่าอยู่นะครับสั้นกว่าคือน้อยกว่านั่นเอง2เซนติเมตรก็ลบ2เพราะงั้นด้านยาวฝั่งตรงข้าม ก็กลายเป็น3กลบ2ด้วยฝั่งนี้คือกโจทย์กำหนดมาว่าเส้นรอบรูปเท่ากับ100เซนติเมตรเราก็เอามาบวกนะครับลองบวกเส้นรอบรูปดูก็กนะกบวก3กลบ2บวกก แล้วก็บวก3กลบ2ได้เท่ากับ100เราก็บวกนะ1กเป็น4กนะครับ5กนะครับ8กเราก็ได้เท่ากับ8ก ลบ2กับลบ2ก็กลายเป็นลบ4เท่ากับ100เพราะฉะนั้น8กเท่ากับย้ายลบ4ไปก็กลายเป็น104เพราะฉะนั้นกเดียวก็ได้เท่ากับ104ส่วนด้วย8นะครับ104ส่วนด้วย8ได้เท่ากับ13เพราะฉะนั้นเราก็ได้ด้านกว้างเท่ากับ13เซนติเมตรนะฮะเราก็ได้ตรงนี้เท่ากับ13เซนติเมตรเราอยากรู้ด้านยาวเท่าไหร่เราก็มาแทนค่านะครับด้านยาวก็คือ3เท่าแล้วก็น้อยกว่าใช่ไหม3คูณ13แล้วก็ลบ2 3คูณ13ได้39ลบออก2นะครับก็ได้เท่ากับ37เพราะฉะนั้นเราได้ด้านยาวเท่ากับ37โจทย์ถามหาว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนี้ได้เท่าไหร่ก็คือกว้างคูณยาวพื้นที่ก็กลายเป็น13คูณ37ก็คูณกันออกมาได้เท่ากับ481ตารางเซนติเมตรข้อนี้ก็ตอบข้อที่3ไม่ยากนะครับน้องๆก็ฝึกทำดูก็เป็นแนวโจทย์ข้อสอบโรงเรียนช่างฝีมือทหารในการหา พื้นที่รูปเรขานะครับส่วนใหญ่ก็จะออกในลักษณะข้อสอบแบบนี้นะครับน้องๆก็ไปฝึกทำดู